ยายยายยายรู้จักโรคความดันโลหิตสูงไหม
ฮู้สันตัวเนาะมึงว่ากูเป็นไผ เขาเอิ้นว่า hypertension สันตัว
โอ้โห ยายเล่นภาษาปากีสเลยเหรอ
เฮ้อ เป็นหยังจังฮู้ว่าติ กันย้อนว่ากูเป็นโรคนี้คือกัน
โรคอะไรเหรอยาย
เอานี่อันนี้แหมก็โรคความดันโลหิตสูงหรือว่าโรค hypertension เนี่ยรายละเอียดมันเป็นจังซี่
โรคความดันโลหิตสูง หรือความดันเลือดสูง เป็นโรคเรื้อรังและพบได้บ่อยในคนไทย สามารถตรวจได้ง่าย โดยใช้เครื่องวัดความดันโลหิตด้วยตนเอง เครื่องดังกล่าวจะแสดงค่าความดันโลหิต2ตัว คือ ความดันโลหิตตัวบน และความดันโลหิตตัวล่าง ในคนปกติจะมีความดันโลหิตไม่เกิน 140 มิลลิเมตรประหลอด และความดันตัวล่างไม่เกิน 90 มิลลิเมตรประหลอด และความดันเลือดปกติจะมีค่าแตกต่างกัน ในแต่ละคน แต่ละอายุ ถ้าอายุมากขึ้น ความดันเลือดจะมากขึ้น หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงได้ในเวลาต่างกัน เช่น เมื่อมีอารมณ์เครียด ความดันเลือดจะสูงขึ้นได้ คนปกติขณะพักคือ จิตใจสงบ ไม่ได้ออกกำลังกายมาใหม่ๆ จะมีค่าสูงสุดของความดันเลือดตามเกณฑ์อายุดังนี้ ในผู้ใหญ่ ถ้าความดันเลือดสูงกว่า 160 ต่อ 95 มิลลิเมตรประหลอด ควรนอนพักผ่อน 5-10 นาที แล้ววัดใหม่ ถ้าได้ค่าความดันเท่าเดิม หรือใกล้เคียงครั้งก่อน ถ้าสูงตลอด จึงถือว่าเป็นความดันโลหิตสูงได้โรคความดันโลหิตสูง ตรวจพบได้ง่าย รักษาไม่ยาก แต่ส่วนใหญ่จะละเลยกัน คนทั่วไปเข้าใจว่า ถ้าป่วยโรคนี้ต้องปวดหัว ซึ่งเป็นความเข้าใจผิด โรคความดันโลหิตสูง มักไม่มีอาการ เมื่อไหร่ที่มีอาการ เช่น ปวดหัว ก็จะพบว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงมานานแล้ว หรือเป็นมากแล้ว
ยายยายยายเราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นโรคความดันโลหิตสูง
มึงอยากหูจักอีหลีติปะยายสิพาไปหาหมอ สวัสดีค่ะ คุณหมอ
สวัสดีครับคุณยาย
นี่หลานนะ
มีอะไรเหรอครับคุณยาย
คือมันเป็นจังซี่คุณหมอ อีนั่งนี่มันอยากรู้ว่าความดันโลหิตสูงมันเป็นจังได
อ๋อครับ อาการของโรคความดันโลหิตสูงนะครับ ปกติเนี่ยจะไม่แสดงอาการ แต่ถ้าแสดงอาการส่วนใหญ่คุณยายจะรู้สึกปวดศีรษะ ปวดบริเวณท้ายทอย ซึ่งอาการดังกล่าวเนี่ยครับจะเกิดขึ้นในช่วงเช้า แล้วอาการนี้จะหายไปได้เองครับ โดยที่ไม่มีอาการอื่นร่วม เช่น ใจสั่น เหนื่อยง่าย ความรู้สึกทางเพศลดลง หรืออาจจะมีอาการนอนไม่หลับ แล้วก็แน่นหน้าอกร่วมด้วยครับ
หมอคะแล้วการป้องกันจะทำอย่างไรคะ
สำหรับการป้องกันนะครับ คุณยายต้องควบคุมน้ำหนัก ดูแลเรื่องการรับประทานอาหาร หมั่นออกกำลังกาย แล้วก็อย่าเครียดนะครับ โดยเฉพาะการสูบบุหรี่คุณยายก็อย่าสูบนะครับ
ที่สำคัญให้มาปรึกษาหมอดูดูสั่นตัว